เคยไหมครับ จบการศึกษาไปแล้วขาดการติดต่อกับเพื่อนร่วมรุ่น ขาดการติดต่อกับมหาลัย Alumnet เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นเพื่อให้บัณฑิตที่จบการศึกษาสามารถอัปเดตงานของตนเองได้ และได้รับข่าวสารประชาสัมพันธ์จากทางมหาลัย ทำให้เกิดการสร้างเครือข่ายสังคมออนไลน์ของสถาบัน และยังทำให้เกิดการช่วยเหลือร่วมมือกันที่ดีของสถาบันกับมหาลัยในอนาคต โดยฟีเจอร์การทำงานของเว็บแอปพลิเคชัน Alumnet จะประกอบไปด้วยการ search หารายชื่อของศิษย์เก่า ที่ทุกคนสามารถเข้ามา search ได้จากหน้าแรกของระบบ ฟังก์ชันล็อกอินเป็นฟังก์ชันที่ศิษย์เก่าสามารถล็อกอินเพื่อเข้าไปใช้งานสู่ระบบได้ โดยหน้าแรกของระบบจะเป็นหน้าที่แสดงความยินดีกับเพื่อนร่วมรุ่นที่ได้เริ่มงานใหม่ เมื่อกดปุ่มแว่นขยายมุมขวาบนจะสามารถค้นหารายชื่อศิษย์เก่าโดยใช้ชื่อและนามสกุลค้นหาได้ เมื่อเราค้นหาเจอแล้วสามารถกดเพื่อดูโปรไฟล์ของศิษย์เก่าคนนั้นได้ หน้าโปรไฟล์จะเป็นหน้าที่แสดงข้อมูลส่วนตัวของเราที่เราได้ทำการกรอกไว้ตอนลงทะเบียนในครั้งแรก โดยทำการแก้ไขข้อมูลได้เมื่อเราต้องการจะแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของเรา เราสามารถเพิ่มประวัติการทำงานของเราได้เมื่อเรากดปุ่มบวกและกรอกข้อมูลการทำงาน เมื่อกรอกเสร็จแล้วระบบก็จะเพิ่มไปยังหน้าโปรไฟล์ของเรา Contact Channel เราสามารถเพิ่มหรือลบข้อมูลการติดต่อของเราได้ Account เราสามารถแก้ไข Name Password และอีเมลที่ใช้เข้าสู่ระบบได้ หน้าทำเนียบรุ่นจะแสดงรายชื่อของเพื่อนทั้งหมดที่อยู่ในรุ่นเดียวกับเราที่เข้าใช้ระบบ Alumnet หน้า Notification จะแสดงอีเวนท์ที่ทางแอดมินได้ create ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารที่ทางมหาลัยจะประชาสัมพันธ์ให้ศิษย์เก่าทราบ หรือเรื่องราวที่มหาลัยจะนำเสนอศิษย์เก่าให้ได้รับรู้ โดยทางแอดมินสามารถ add ไฟล์และทางศิษย์เก่าเองก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้เช่นกัน หน้า map จะแสดง location ของศิษย์เก่าทุกคนที่เข้ามาใช้งานในระบบ Alumnet โดยฟีเจอร์ทางฝั่งแอดมิน แอดมินสามารถเข้าสู่ระบบได้ โดยหน้าแรกของแอดมินจะเป็นหน้าที่แสดงอีเวนท์ที่แอดมินได้ทำการ Create ขึ้นมา และจะโชว์ไปยังหน้า Notification ในระบบศิษย์เก่า การ Create Event จะสามารถใส่หัวข้อ ใส่วันเวลาสิ้นสุดของกิจกรรม แนบไฟล์ และใส่ detail ของกิจกรรมได้ เมื่อ Create Event แล้วกิจกรรมก็จะแสดงมายังหน้า Home ของแอดมิน และแอดมินก็สามารถแก้ไขลบกิจกรรมได้จากหน้านี้เช่นเดียวกัน แอดมินสามารถค้นหารายชื่อศิษย์เก่าได้โดยใช้ชื่อและนามสกุลของศิษย์เก่าในการค้นหา แอดมินสามารถ Import รายชื่อของนักศึกษาที่จบการศึกษาในปีนั้นๆ ไปยังระบบได้ หน้า Map จะแสดง location ของศิษย์เก่าทุกคนที่เข้าใช้งานสู่ระบบ AlumNet หน้า Report จะแสดงกราฟข้อมูลของศิษย์เก่า เช่น จำนวนผู้ใช้งานในระบบ จำนวนนักศึกษาที่จบในระบบทั้งหมด จำนวนนักศึกษาที่ได้งาน จำนวนตำแหน่งงานที่นักศึกษาได้ และพวกเราก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังโปรเจกต์ของเราในวันนี้ ขอบคุณมากครับ